สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสรุปงานตัวนี้ครับ เป็น Lenovo นะครับนี่ ก็ลูกค้านะครับมาทำการซ่อมนะครับ ในส่วนของเอ่อหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นเส้นแตกมา แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของบานพับนะครับ บานพับทั้งสองข้างเนี่ยแตกหัก ก็อันนี้ทำการซ่อมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สามารถพับปิดเปิดเครื่องได้นะครับ ก็ทำไปหลายส่วนเลย สำหรับงานตัวนี้ ก็เรียบร้อยครับ สามารถปิดงานแล้วก็เตรียมส่งลูกค้าได้ละ ก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะ เอา notebook เข้ามาซ่อมกับทางร้าน Smile ไอ ที Service ก็สามารถนำเครื่องเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกสาขานะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ